I Know You Did Last Summer โอเค เป็นไง ตัวอย่างมันมีความคล้าย Scream อยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกกลับมาในยุคนี้เหมือนกันเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวหนังต้นฉบับเองในปลายยุค เก้าสิบ เนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในหนังที่เรียกว่า Copy Scream ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นหนังอย่าง Scream มันสร้างกระแสให้หนังไล่เชือดมันกลับมา คือหนังไล่เชือดเนี่ยมันดังมากในช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรเงี้ย แล้วก็พอต้นยุค เก้าสิบ ก็หายไปนะ
ไปหนักทางแอคชั่นประมาณนั้น
ใช่ หนังไล่เชือดมันก็คุณภาพต่ำลงด้วย มันไม่มีการสร้าง
อืม
character ที่น่าจดจำได้เท่ากับช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรเงี้ย
จริง เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เอาจริงๆที่เราจำกันได้นะ Texas Chainsaw เจ็ดสิบ Michael Myers เก่าไปเลยคือส่วนใหญ่เรารู้สึกว่ามันเก่าหน่อยอะพอ
อืม
เก้าสิบ นี่สำหรับผมก็แอคชั่น ไอ้ที่เราดู Terminator หนังเชือดเริ่มจางๆไปเหมือนกันนะ
ใช่ กลายเป็นหนังประเภทที่ไม่ทำเงินนะพูดง่ายๆ จนกระทั่ง Scream มันเกิดขึ้นแล้วกัน ซึ่งหลังจาก Scream เนี่ย มันก็ปลุกกระแสหนังแนวนี้ที่มีคนทำตามกันเพียบเลย หนึ่งในที่รอดในยุคนั้นนะ ก็คือ I Know What You Did Last Summer นี่แหละ ที่ดังนะ มีหลายเรื่องนะที่เรื่องอื่นไม่ค่อยทำเงินก็มี แต่
อืม
เรื่องที่ประสบความสำเร็จเรื่องนึงก็คือ I Know What You Did Last Summer นี่แหละ ซึ่งคอนเซปต์มันก็น่าสนใจไง คือมันจะแตกต่างกับ Scream Scream เนี่ยมันเหมือนเป็นหนังที่ล้อเลียนตัวเอง ล้อเลียนขนบของหนังเขย่าวขวัญไล่เชือดอยู่แล้ว
อ่า
เหมือนตัวหนังเองตัวละครรู้ตรรกะของโลกของหนังไล่เชือด แล้วก็หลอกล่อคนดูด้วยวิธีการเล่นแบบนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่า I Know What You Did Last Summer เนี่ยมันคือหนังแก้แค้นล้างแค้นเลย เนื้อเรื่องของภาคเก่าเนี่ยของต้นฉบับเนี่ยมันก็พูดถึงว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่ไปเที่ยวกัน แล้วก็บังเอิญไปเกิดอุบัติเหตุชนคนขึ้นมา แล้วคิดว่าเขาตายแล้วอ่ะ ก็เลยเอาศพไปทิ้ง
อืม
แล้วก็ปกปิดความจริงไม่ให้ใครรู้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นปีนึงก็มีจดหมายโผล่มาว่า I know what you did last summer แล้วผู้ที่ร่วมก่อคดีนั้นนะเริ่มตายไปทีละคนทีละคน ประหนึ่งการแก้แค้นจากคนที่โดนอุบัติเหตุครั้งนั้นนะที่ยังไม่ตายหรืออะไรสักอย่างกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งคอนเซปต์มันคืออย่างนั้นคือการล้างแค้นนี่แหละ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เลยต้องมาปกปิดความจริงหรือจะยอมรับความผิดพลาดในอดีต ก็แล้วแต่ที่จะคิดของตัวละครละกัน ซึ่งหนังมันเลยมีความแตกต่างกับ Scream แล้วกันนะ แต่ทีนี้มันก็คือขายความเป็นหนังไล่เชือดที่เน้นลีลาการฆ่าแบบสุดโต่ง
อืม อืม
ซึ่ง I Know What You Did Last Summer เนี่ยมันจะสุดโต่งกว่า Scream ตรงที่อุปกรณ์มันอะจะหลากหลายอาวุธของมันเนี่ยจะมีอุปกรณ์การประมงอะเพราะว่าใน
อ่า
ในท้องเรื่องเนี่ยมันเป็นเมืองริมทะเล และอาวุธมันก็เลยมีความแตกต่างมากขึ้นแล้วกัน ซึ่งตรงนี้แหละที่มันแตกต่าง แต่ว่าพอภาคสองก็ลดความน่าสนใจลงเล่นซ้ำมากเกินไป รู้สึกจะมีภาคสามด้วยนะ แต่เราไม่เคยดูภาคสามอะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะ
อืม
ซึ่งทีเนี้ยเรารู้สึกว่าจากตัวอย่างนี่นะ มันเหมือนยึดสูตรเดียวกับ Scream ตอนที่มันกลับมาเป๊ะๆเลยนะ
อืม
Scream ห้า น่ะ เป๊ะเลย
อ่าอ่า
set up ตัวละครใหม่ soft reboot
อืม
เส้นเรื่องคล้ายกับต้นฉบับภาคแรก
อืม
แล้วก็ดึงตัวละครเดิมกลับมาเป็นที่ปรึกษา
อ่าเหมือนตอนที่ Scream ห้าดึงคนก็ตกใจเอ้ยมันจะ cast ใหม่ทั้งหมดเลยเหรอเจน่าโอเทกาคนนั้นคนนี้แต่ว่าสุดท้ายก็มีตัวละครภาคเก่ากลับมาซีรีส์เพชรคอร์ดกลับมาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ซึ่งก็อาจจะเป็น pattern ที่เขามองว่าประสบความสำเร็จก็ได้นะ เขาถึงได้กล้าเล่นแบบนั้นอีกรอบนึง
อืม
ก็ไม่ติดแล้วกัน การได้เห็นนักแสดงชุดเดิมกลับมาบ้างก็ดี ตั้งแต่ว่าเขาจะมีบทเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกัน แต่เรามองว่าถ้า Scream ทำได้ประสบความสำเร็จอะไม่แปลกใจ ที่ครั้งนี้ก็จะก๊อปอีกรอบนึง
ขอมั่งฮะ
เป็น เออ ขอมั่งอะไรเงี้ย น่าจะฟื้นคืนชีพไอ้โปรเจกต์นี้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็น่าสนใจ คือมันมีอันนึงที่เป็นมุกที่เรามองว่าเด็ดนะ คือชื่อหนังอะตอนหนังภาคแรกมันคือ I Know What You Did Last Summer ใช่ไหม ตอนภาคสองมันใช้คำว่า I Still Know What You Did Last Summer
<laughs>
เป็นกิมมิคที่ดีนะ
กูรู้นะว่า summer ที่แล้วมึงทำอะไร ตอนนี้ภาคสองกูก็ยังรู้อยู่ว่ามึง
อืม ยังรู้อยู่
<laughs> ยังรู้อยู่
แต่นี่นี่ก็ใช้ชื่อเหมือนเดิมนะ ใช้ชื่อเหมือนภาคแรกแล้วกัน ซึ่งกิมมิคเหล่านั้นเรารู้สึกว่าเออมันเป็นกิมมิคที่น่าจดจำแล้วกันนะของหนังยุค เก้าสิบ ยุคต้นสองพัน
อืมอืม
แล้วกัน ซึ่งครั้งนี้กลับมาก็รอดูแล้วกันว่าจะประสบความสำเร็จไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะ ที่เป็นหนังสยองขวัญไล่เชือดยุค เก้าสิบ ที่มันเคยเรียกว่ามันอาจจะไม่ได้สร้างปรากฏการณ์มากนะ แต่ว่ามันเป็นที่จดจำของแฟนหนังอะไรเงี้ย อย่างมีเรื่องเราชอบมาก Idle Hand ไม่รู้จะมีการรีเมคกันหรือเปล่านะ แต่เราชอบมาก เป็นผีเข้าสิงมืออ่ะ แล้วมือออกอาละวาดอ่ะ ไอเดียมันประหลาดมาก ไอเดียมันแบบสุดโต่งมากอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้ากลับมาก็ดีนะ เพราะว่าหนังยุคนั้นเริ่มกลับมาใช่ไหม มี Scream มี I Know What You Did Last Summer มี Final Destination เงี้ย
อืมอืมอืมตายโหดๆกลับมา
ใช่ Blair Witch Project ก็ได้ข่าวว่าจะมีการรีเมค
อืมอืมอืม
The Faculty อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าจะรีเมคกัน ซึ่งเป็นหนัง high school ไล่เชือดเหมือนกันแหละ แต่ว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดนะ เป็นมนุษย์ต่างดาวนะ หนังของโรเบิร์ตโรดริเกซนี่แหละ
เออ
แล้วก็ Urban Legend อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นหนังไล่เชือดเหมือนกันนะ Urban Legend เนี่ยมันเป็นพูดถึงกลุ่มนักเรียนวัยรุ่นเหมือนกันนะ คล้ายๆกัน ที่เล่าเรื่องสยองขวัญที่เป็นตำนานท้องถิ่นนะ แล้วมันเริ่มเกิดขึ้นจริง คดีฆาตกรรม คดีน่ากลัวที่เป็นเรื่องเล่าของคนในชุมชนอะไรเงี้ย กลายเป็นว่ามีคนทำให้เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย ซึ่ง story แบบนั้นมันก็น่าเล่นนะ Urban Legend เนี่ย ก็น่าจะกลับมาได้ แต่ที่เราอยากได้จริงๆคือ Idle Hand มันเป็นหนัง
เพี้ยนเพี้ยนนะ
horror comedy เลยอ่ะ
เพี้ยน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 
เออเพี้ยนหนักเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ผีเข้าสิงมือขว้างกงจักรไปใส่
<laughs> หนังแจ้งเกิดเจสสิก้าอัลบ้านะเรื่องนั้นนะ
เออ
Iron Hand อ่ะ
เออ
ก็รอดูแล้วกันว่า I Know What You Did Last Summer จะประสบความสำเร็จเหมือนที่ Scream ทำได้ไหม ซึ่งเรามองว่าด้วยกระแสหนังเชือดที่มันกลับมาพร้อมกับ Scream อ่ะ เราก็มองว่าอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถดึงแฟนคลับของกลุ่มหนังแนวนี้กลับมาได้เหมือนกันนะ
อืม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 ผมยังใจหนึ่งใจสองแต่แต่พูดอย่างนี้ บทมันจะมาก็ไม่คิดว่าจะมาแล้วกันนะ ถ้าใครย้อนกลับไปเมื่อช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วอ่ะ เราอยู่กับหนังฮีโร่ใช่ไหม เราก็ถามกันนะเราเคยคุยกันอ่ะ เบื่อหรือยังหนังฮีโร่อ่ะ เราก็คุยกันนะว่าเอ้ยมันตันหรือยัง มันเบื่อมันพอแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยมีหนังหลายแบบให้ดูมาก ผมยังไม่คิดเลยนะ เนี่ยภายใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเราผ่านกับ Scream มาแล้วสองภาค นี่เรามาได้ I Know What You Did Last Summer อีก ซึ่งถ้าคุณเป็นแฟนหนังประมาณนี้ลองดูแล้วกันผมว่าไม่น่าเกลียดจากที่ดูตัวอย่างไม่น่าเกลียด ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคอหนังเชือดนะ น่าสนใจด้วย มันรู้สึกเห็นเลยนะ เหมือนเห็นยุคเก่าเลยนะ ว่าแบบหนังแนวแนวนี้ไล่เชือดไล่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมันถูกจริตเรา ฉะนั้นก็นั่นแหละผมว่าผมเผื่อใจว่าอยากไปดูเรื่องนี้ไว้เลยอะว่าแบบอย่างน้อยขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อย
ในฐานะแฟนหนังเชือดใช่ไหม
เออ แฟนหนังเชือด แฟนหนังเชือด ขอหน่อย
เออ
ยุคนี้คือตอนนี้คือเราได้อะไรอะเนี่ยหนังพวกตายโหดๆอย่างเงี้ย Final Destination ก็กำลังจะเข้า แล้วก็ Scream เดี๋ยวก็มีมาอยู่แล้ว แล้วก็นี่ได้เรื่องนี้อีก ผมว่า เออ ไอหนังยุค เก้าสิบ ที่เป็นแบบเนี้ย อารมณ์ mood แบบเนี้ย รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็ได้มาเร็วเหมือนกันปีนี้ถ้าเราได้ดูจะกลายเป็นว่าเราได้ดู Final Destination ถ้าได้ดูเรื่องอีกเรื่องนึงในปีนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะ I Know What You Did Last Summer นะ
อืม
ฉะนั้นก็ อ่ะ ใครที่เป็นแฟนหนังโหด หนังไล่เชือด ก็จัดได้เลยแล้วกัน ผมว่า อ่ะ อย่างน้อยอยากไปดูอ่ะ อยากไปดู
มันอาจจะเป็นกระแสของหนังแนวนี้กลับมาจริงนะ เพราะว่าอีกโปรเจกต์หนึ่งที่มีการประกาศสร้างกันแล้วก็คือ Ready or Not ภาคสองนะ
อ่า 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 อ่า
แต่ว่าไอ้นั่นอาจจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งไม่ใช่นอสตาเจียแบบยุค เก้าสิบ ซะทีเดียว แต่ว่า
อืม
หมายถึงหนังโหดหนังที่ขายความสยองขวัญแบบนี้นะ Ready or Not ก็เป็นหนึ่งโปรเจกต์นะที่ไม่ควรพลาด เราก็ชอบภาคแรกเหมือนกันนะ และภาคสองนี่ได้ข่าวว่าก็ทีมเดิมพุ่มกับจาก Abigail อ่ะ ซึ่งก็สร้างโทนหนังสไตล์นั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย
โอ้ยอาบีเกลสนุกมาก
ซึ่ง ใช่ มันมีข่าวลือเยอะเหมือนกันนะ ที่เขาบอกว่า Abigail กับ Ready or Not อาจจะเป็นจักรวาลเดียวกันก็ได้นะ
จะวันเดียวกันเหรอ อ๋อเหรอ
เออไม่รู้กันนะนี่เป็นแค่ทฤษฎีแล้วกัน
เออ
แล้วก็เริ่มมีการเพิ่มเติมนักแสดงเข้ามาในโปรเจกต์ของ Ready or Not ภาคสองแล้ว ก็เป็นอีกหนังนึงนะ ที่ถ้าใครชอบแนวแบบโหดๆ ดิบๆ แบบนี้ก็ไม่ควรพลาด
อ่าอ่า
รอดูได้เลยเหมือนกัน
โอเค โอ้ คิดถึงจังเลย ไอ้พวกวัยรุ่นหาที่ตายพวกมึงเนี่ย
อืม
มี Until Dawn อีกนะ Until Dawn นี่อารมณ์
เออ Until Dawn อีกเรื่องหนึ่งใช่
คล้ายๆ เออ Until Dawn อีก
ไม่เพราะว่าที่นึกถึง Ready or Not สองเนี่ยเพราะว่าซาร่ามิเชลเกล่าเนี่ยที่เคยเล่นหนังเรื่องนี้ในภาคแรกเนี่ยไปเล่นเรื่องโน้น
อ๋อเหรอ
<chuckles> ไปอยู่ในทีมใหม่ของ Ready or Not ภาคสอง
อื
<chuckles>
ม
รู้สึกว่า Freddie Prinze Junior เนี่ยไอ้พระเอกในหนังภาคแรกอะ
อืม
พบรักกับซาร่ามิเชลเกล่าในหนังเรื่องนี้แหละในหนังภาคแรกเนี่ยแล้วก็แต่งงานกันอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะ
เหรอโอ้เจ๋งเว้ย
เออเป็นสามีภรรยากันถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่กันมาจะสามสิบปีแล้วอะยี่สิบกว่าปีแล้วอะ
เจ๋งเว้ยคู่รักหนังเชือด